สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องของกิ่งฟ้าพยากรณ์ กิ่งฟ้า สองสี่หกห้า อาจารย์กิ่งฟ้าหรืออาจารย์ตองนั่นเองนะคะ ก็เป็นการทำนายดวงนะคะ ประจำทุกๆเดือนนะคะ ซึ่งคลิปอันนี้ก็จะเป็นประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ อย่างเช่นเคยค่ะ ก็กิ่งฟ้าก็จะทำนายไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพรวมถึงวิธีการทำบุญนะคะ แล้วก็บทสวดมนต์ในการสอดแทรกนะคะ เข้าไปในการทำนายดวงเป็นประจำทุกๆเดือนนะคะ ซึ่งกิ่งฟ้าก็จะมีกิมมิคเป็นของตัวเองก็คือการทำนายจากไพ่นะคะ ต่างสำรับนะคะทุกท่านอาจจะเห็น สำรับอื่นๆสำรับแตกต่างกันบ้างในแต่ละเดือนนะคะ หรือแต่ละสัปดาห์นั่นเองค่ะ แล้วก็มีการสอดแทรกเรื่องการทำบุญนะคะ บทสวดมนต์ต่างๆนะคะ ในจังหวะของดวงของท่านนั้นๆนะคะ ซึ่งกิ่งฟ้าก็จะทำนายเป็นทั้งหมด สิบสอง ราศีนะคะ ซึ่งกิ่งฟ้าจะแยกให้ตั้งแต่ราศีมังกรยันธนูนะคะ แต่ก่อนที่กิ่งฟ้าจะเริ่มในการทำนายดวงของประจำของแต่ละราศีกิ่งฟ้าต้องกราบขอบพระคุณก่อนเลยนะคะ เป็นอย่างสูงนะคะสำหรับทุกท่านที่ติดตามกิ่งฟ้าทั้ง Channel ใน YouTube Subscribe ตอนนี้ก็เป็น Subscriber ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บวกๆนะคะ แล้วก็ ใน Facebook ตอนนี้ก็ เก้าพัน บวกๆ ขอขอบขอบคุณมากจริงๆนะคะสำหรับทุกการติดตามนะคะ เพราะว่า กิ่งฟ้าทำด้วยการเริ่มจากแบบไม่มีอะไรจริงๆ คือเริ่มจากศูนย์นะคะ ยันมาถึงตรงนี้ได้กิ่งฟ้ามองว่าอาจจะใช้เวลาเป็นปีก็จริง แต่กิ่งฟ้ามองว่า มันเป็นความสุขที่กิ่งฟ้าได้ทำการกุศลให้กับทุกท่าน ซึ่งถ้ากิ่งฟ้าพูดผิดประการใดอาจจะพูดเร็วเกินไปนะคะ ซึ่งกิ่งฟ้าเป็นคนติดการพูดเร็วจากภาษาอังกฤษนะคะ ต้องขออภัยจริงๆนะคะ แล้วก็กิ่งฟ้าก็อาจจะพูดภาษาไทยผิดอักขระบ้าง หรือใช้คำพูดที่สลับไปสลับมา หรือว่าทำให้คุณอาจจะเข้าใจไม่ไม่ทั้งหมดนะคะ ในคลิปต่างๆที่กิ่งฟ้าทำประจำทุกเดือนหรือทุกสัปดาห์กิ่งฟ้าต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ล่วงหน้านะคะ เพราะว่ากิ่งฟ้าไม่ได้มีเจตนาร้ายใดๆในการทำคลิปนี้นะคะ มีเจตนาดีๆนะคะ ในการให้ทุกท่าน เพราะว่าบางท่านอาจจะยังไม่ได้พร้อมในการปรึกษาดวงชะตากับกิ่งฟ้า กิ่งฟ้าเลยมองว่าเนี่ยคือช่องทางที่ดีนะคะ ในการเผยแพร่ดูดวงการกุศล เพราะว่าทุกท่านจะได้ดูเป็นไกด์ไลน์หรือแนวทางนะคะ ว่าท่านต้องระมัดระวังนะคะ อะไรบ้างในประจำเดือนหรือประจำสัปดาห์นั่นเองนะคะ เพราะบางทีบางครั้งถ้ากิ่งฟ้าเตือนว่าอ่ะคุณต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดเรื่องอารมณ์นะคะ หรือคนรอบข้างนะคะ ก็ต้องเตือนตัวเองหรือมาระมัดระวังด้วยตัวคุณเองนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วจริงๆแล้วเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับดวงชะตา ถึงแม้ในบนโลกนี้จะไม่มีเหตุบังเอิญบนโลกนะคะ แต่กิ่งฟ้ามองว่ายังไงก็ตามแต่คุณเองหรือคนที่มาดูกิ่งฟ้าเนี่ยทุกท่านที่มองกิ่งฟ้าหรือดูกิ่งฟ้าอยู่นะตอนนี้และได้ยินเสียงและมือของกิ่งฟ้าเนี่ยคือท่านเป็นคนกำหนดดวงชะตาของตัวท่านเองไม่ใช่ใครอื่นไม่ใช่ ใครทั้งนั้นก็คือตนเป็นที่พึ่งแห่งตนคือตัวเราเป็นคนกำหนดนะคะว่าจะให้มันดีจะให้มันร้ายหรือจะให้มันเป็นไปตามดวงนะคะอ่าฉะนั้นถ้าอะไรที่ไม่ดีระมัดระวังแล้วก็หมั่นสวดมนต์หมั่นทำบุญถ้าเราเป็นพุทธเป็นชาวพุทธนะคะหรือว่าหมั่นทำบุญทำทานต่างๆนะคะคุณจะเป็นศาสนาอื่นก็ตามนะคะอ่าแล้วถ้าดวงรู้สึกมันดีอยู่แล้วเราก็อย่าไปเหลิงหรือว่าอย่าไปเตลิดว่าเฮ้ยดวงฉันดีฉันจะต้องดีตลอดคือทุกอย่างมันมีเวลาของมันมีทั้งดีและไม่ดีเหมือนหยินหยางคือขาวและดำฉะนั้นแปลว่าอะไรชีวิตสามารถขึ้นสุดได้สามารถลงสุดได้เราต้องอยู่บนความพอดีมีสตินะคะไม่ดีใจมากเกินไปไม่ทุกข์มากเกินไปอยู่บนความพอดีคือพอใจในสิ่งที่ตนมีหรือเพียงพอในสิ่งที่เรามีนั่นเองนะคะ เอ่อฉะนั้น กิ่งฟ้าอยากให้มองคลิปของกิ่งฟ้าเป็นเพียงแนวทางแต่เพียงเท่านั้นอย่าดูแล้วงมงายจะต้องเกิดแบบนี้จะต้องเป็นแบบนี้แล้วกิ่งฟ้าทำนายโดยกว้างฉะนั้นมันจะตรงทุกคนมันเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะว่าทุกคนเกิดต่างวาระกันต่างเอ่อต่างราศีต่างวันเกิดต่างเวลาตกฟากวันเดือนปีเกิดยังต่างกันนะคะหรือว่าเกิดสถานที่ต่างประเทศอยู่ในจังหวัดอื่นจังหวัดต่างๆที่มันต่างกัน time zone ต่างกันก็มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านดวงจะไม่เหมือนกันแต่ละคนอยู่แล้วแต่การทำนายเนี่ยเป็นการทำนายโดยกว้างฉะนั้น กิ่งฟ้าเลยบอกว่าต้องดูเป็นแนวทางเพียงพอนะคะถ้าท่านใดอยากปรึกษาดวงชะตาส่วนตัวกับกิ่งฟ้าซึ่งกิ่งฟ้ามีค่าครูในการแบ่งส่วนทำบุญอยู่แล้วนะคะถ้าคุณติดตามใน Facebook ส่วนตัวของกิ่งฟ้าสามารถไปดูได้เลยว่ากิ่งฟ้าจะทำบุญเป็นประจำซึ่งจะแบ่งส่วนค่าครูเนี่ยทำให้กับทุกเจ้ากรรมนายเวรที่มาปรึกษาดวงชะตากับกิ่งฟ้านั่นเองค่ะ แล้วก็ถ้าท่านใดสนใจที่จะเปลี่ยนเบอร์มงคลที่กิ่งฟ้าทำมาทั้งหมด เจ็ดแปด ปีเมื่อก่อนกิ่งฟ้ามีเพจชื่อว่ากิ่งฟ้านัมเบอร์นะคะคือนานมากแล้วนะคะซึ่งกิ่งฟ้าทำมาจริงๆ เจ็ดถึงแปด ปีนะคะซึ่งประสบการณ์ในการทำนายเบอร์ ค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็เรื่องการทำนายดวงถ้าใครอยากปรึกษานะคะก็สามารถติดต่อทางไลน์ด้านล่างมาได้เลยนะคะซึ่งสามารถสอบถามค่าครูกันได้ถ้าสมมติว่าค่าครูกิ่งฟ้าอาจจะสูงไปสำหรับท่านสามารถดูใน YouTube ของกิ่งฟ้าได้เลยหรือว่าในไลฟ์นะคะใน Facebook ส่วนตัวของกิ่งฟ้าซึ่ง follow กันได้เลยไม่ว่ากันนะคะแล้วก็ ถ้าท่านใดอยากเปลี่ยนชื่อจริงนะคะชื่อเล่นนะคะก็สามารถมาปรึกษากับกิ่งฟ้าได้ด้วยเช่นกันนะคะ รวมถึงเดี๋ยวอนาคตกิ่งฟ้าก็จะนำการทำนายดวงต่างๆหรือการเสริมดวงต่างๆเข้ามาสอดแทรกให้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะซึ่งมันเป็นกิมมิคของกิ่งฟ้านั่นเองค่ะ ก็วันนี้นะคะก็ต้องต้องบอกเลยว่ามันเป็นเดือนที่ กิ่งฟ้าว่ามันจะเป็นเกือบสิ้นปีละเราดำเนินมาครึ่งเกินครึ่งทางและฉะนั้นกิ่งฟ้าอยากให้ทุกท่านคิดว่ามันอีกนิดเดียวก็ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับคนที่ทุกข์นะคะก็ เอ่ออยากให้พยายามมองโลกในแง่ดีนะคะ พยายามก้าวผ่านไปให้ได้นะคะ คือเดี๋ยวมันก็เช้าวันรุ่งขึ้นแล้ว เดี๋ยวมันก็วันไหวแล้ว เดี๋ยวมันก็วันวันวันถัดไปและมันไม่มีวันเก่าๆ มันมีแต่วันใหม่ๆ เรามองไปข้างหน้ามองขึ้นฟ้าเราอย่ามองแต่ลงดินอย่างเดียวนะคะ ก็เปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนทัศนคติให้มันคิดดีขึ้น คิดบวกมากขึ้นนะคะ จะทำให้คุณสามารถดำเนินชีวิตแล้วอย่างมีความสุขได้นั่นเองนะคะ ใครที่รู้สึกว่าตอนนี้ล้มอยู่พยายามลุกขึ้นมานะคะ แล้วใครที่เห็นคนอื่นล้มอย่าไปเหยียบซ้ำหรือซ้ำเติมคนอื่นเขานะคะ มันเป็นบาปมันไม่ใช่เรื่องดีนะคะเอ่อเรื่องส่วนเรื่องความรักกิ่งฟ้าอยากย้ำทุกท่านเป็นประจำว่าความรักเนี่ยถึงแม้จะไม่มีการแบ่งแยกเรื่องเพศเรื่องอะไรก็ตามแต่ ชาวสีรุ้งกิ่งฟ้าก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่น่ารักมากเลยนะคะ เพราะคนเราไม่ควรจะแบ่งแยกกันเรื่องความรักว่าจะต้องเป็นเพศนี้อะไรเงี้ย เพราะว่าสิ่งที่สำคัญคือเราเป็นคนดี เราไม่ผิดศีลข้อสาม คือไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชาย เพศเดียวกัน รักเพศเดียวกัน อย่าผิดศีลข้อสาม คือมันอยู่ที่การปฏิบัติของแต่ละคน มันไม่ได้อยู่ที่เรื่องเพศ เรื่องฐานะ เรื่อง เรื่องความเป็นคนดีค่ะ ฉะนั้นคิดดีทำดีแล้วเป็นคนดีนะคะ จะเขียนอะไรจะพูดอะไรคิดก่อนที่จะพูดนะคะ มีสติก่อนที่จะพิมพ์ลงไปนะคะ ก่อนที่จะส่งเซนส์ลงไปนะคะ ฉะนั้นเอ่ออยู่ที่ตัวเรา อยู่ที่ความคิด อยู่ที่สติของเรา สติปัญญาด้วยในการดำเนินชีวิตนะคะ อย่ามองทุกอย่างเป็นความทุกข์ อย่ามองทุกอย่างเป็นความเครียด บางทีบางครั้งคนอื่นเขาลำบากกว่าเราเขายังสู้เลยนะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ ใช้คำนี้นะคะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ ฉะนั้นสู้ๆค่ะทุกท่าน กิ่งฟ้าขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านจริงๆนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปดูดวงประจำเดือนกันยายนทั้งหมด สิบสอง ราศีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กันได้เลยค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ ต้อนรับนะคะเข้าสู่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ก็อย่างเช่นเคยนะคะ กิ่งฟ้าก็จะทำนายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความรักนะคะ สุขภาพ รวมถึงวิธีการทำบุญ และก็บทสวดมนต์ต่างๆ ที่กิ่งฟ้าจะสอดแทรกหรือเสริมเข้าไปให้กับทุกท่านนะคะ ก็อย่างเช่นเคยนะคะ ตามที่ทุกท่านเคยเห็นเป็นประจำทุกๆคลิป ถ้าติดตามกิ่งฟ้าก็จะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ เป็นไพ่ปู่พิฆเนศนะคะ ที่กิ่งฟ้าเป็นอาจารย์สอนอยู่นะคะ อ่า ฉะนั้นเดี๋ยวกิ่งฟ้าจะเริ่มจากไพ่สำรับนี้นะคะ ว่าท่านต้องการที่จะบอกหรือกล่าวอะไรก่อนที่จะเราจะเริ่มในการทำนายดวงเจาะลึกเป็นเรื่องอื่นๆนั่นเองนะคะ อ่า เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าท่านต้องการจะบอกหรือกล่าวอะไรในต้นคลิปนะคะ ไพ่ขึ้นคำว่า fulfillment นะคะ ไพ่หมายเลขหกนั่นเองนะคะ คำว่า fulfillment หรือหมายเลขหกเนี่ย กิ่งฟ้าขอแปลนะคะ จากจิตของกิ่งฟ้าบอกว่าปู่พิฆเนศบอกว่าเดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่งานค่อนข้างที่จะเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าใครทำงานเป็นพวกเอ่อพวกดีไซเนอร์นะคะ หรือว่างานออนไลน์ต่างๆ งานเกี่ยวกับเรื่องประดับตกแต่งของสวยงามนะคะ สื่อออนไลน์ต่างๆนะคะ การตลาดออนไลน์นะคะ กิ่งฟ้ามองว่าดีมากเลยนะคะ หรือขายของออนไลน์นะคะ อ่า หรือเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีต่างๆนะคะ ออนออกแบบดีไซน์ต่างๆนะคะ กราฟิกนะคะ กิ่งฟ้ามองว่าดีมากนะคะ เดือนนี้ถ้าคุณทำงานเป็นเชิงพวกฟรีแลนซ์ต่างๆ หรือเป็นงานที่ มีทั้งงานประจำด้วยแล้วก็รับจ็อบเป็นพิเศษในกิ่งฟ้ามองว่าเดือนนี้ค่อนข้างจะไปด้วยสวยเลยนะคะหรือใครทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องพวกรถยนต์นะคะเครื่องอ่าพวกอ่าเรียกว่าประดับเครื่องรถยนต์หรือแต่งปรับสีเคาะอะไรพวกนี้กิ่งฟ้ามองว่าดีมากเช่นกันค่ะ แต่ถ้าแปลแปลว่าคุณจะงานเข้ามาเยอะและงานค่อนข้างจะล้นมือทำให้คุณอาจจะงานเก่ายังไม่เสร็จงานใหม่เข้ามาอีกแล้วนะคะฉะนั้นก็วางแผนระบบระเบียบให้ดีจริงๆนะคะไม่ฉะนั้นคุณมีมีโอกาสที่จะต้องปล่อยงานใดงานหนึ่งออกไปนะคะถ้างานนั้นที่เป็นงานที่อย่างเช่นนะคะอันนี้สมมตินะ อาจจะเป็นงานการแปลนะคะ ได้มาสิบงานแต่คุณทำไม่ไหวทำไหวแค่ห้างานอีกห้างานก็ต้องปล่อยทิ้งก็เหมือนปล่อยเงินหลุดลอยไปนะคะฉะนั้นวางแผนแล้วก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์แค่นั้นเองนะคะแต่โดยรวมถ้าไพ่ขึ้นอันนี้กิ่งฟ้ามองว่ามันจะเติมเต็มในส่วนที่คุณขาดไปนะคะหรือว่า งานมันอาจจะแน่นนิดนึงเท่านั้นเองนะคะข้อเสียของมันแต่ข้อดีคืออะไรคุณได้ประสบการณ์หรือถ้าคุณทำงานเป็นพวกแนวที่ได้รับเงินตามที่คุณ ทำเนี่ยก็มองเลยว่าได้เงินเยอะได้งานเยอะแน่นอนค่ะแต่ถ้าคุณเป็นพนักงานประจำเนี่ยคุณอาจจะต้องโดนเพ่งเล็งจากหัวหน้านิดนึงนะคะหรือว่าต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดคำเจรจาหรือคุณทำอะไรก็ต้องวางแผนดีๆนะคะทำงานให้ละเอียดมากขึ้นไม่เช่นนั้นอาจจะโดนเจ้านายดุหรือว่ากล่าวได้นะคะแล้วก็อาจจะทำให้คุณกดดันนะคะแต่คุณยังโชคดีค่ะคุณอาจจะยังมีบริวารหรือมีคนช่วยเหลือให้กำลังใจคุณอยู่ข้างหลังอยู่นะคะพร้อมที่จะยื่นมือมาช่วยเหลือคุณทุกเมื่อนั่นเองนะคะแต่ก็กิ่งฟ้ามองว่าอาจจะเหนื่อยในเชิงที่ไม่คุ้มค่าแรงในเดือนนี้เท่าไหร่สำหรับคนที่ทำงานประจำเพราะว่าคุณอาจจะได้เงินเดือนที่ค่อนข้างฟิกซ์แต่งานทำไมเข้ามาเยอะจังขอให้คุณอดทนและสู้ต่อไปนะคะ เรามาดูต่อกันเลยดีกว่านะคะว่าการงานการเงินความรักนะคะสุขภาพนะคะหรือว่าการทำบุญของต่างๆนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะในเดือนนี้ โอเคเรามาดูเรื่องการงานของท่านค่ะ อืมในเดือนนี้นะคะอ่าอย่างที่กิ่งฟ้าได้กล่าวไปจริงๆก็คืองานเข้ามาดั่งสายน้ำไหลเลยทีเดียวนะคะน้ำหลากดีกว่านะคะเอ่อพอไพ่ขึ้นว่าในเดือนนี้เนี่ยคุณจะได้รับคำสั่งจากเบื้องบนค่อนข้างเยอะนะคะหรือว่าลูกค้าสั่งนะคะมาค่อนข้างเยอะนะคะให้ทำอย่างนู้นอย่างนี้นะคะอาจจะมีความว่าเอ่อเรื่องเยอะเรื่องมากนิดนึงนะแต่ระมัดระวังหน่อยในเดือนนี้อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานคุณอาจจะมีคนดีๆเข้ามาช่วยเหลือคุณก็จริงแต่ในขณะเดียวกันต้องระมัดระมัดระวังนะคะเรื่องความหวาดระแวงหรือว่าตัวคุณเองเนี่ยรู้สึกว่าไว้ใจใครไม่ได้เลยหรือว่า คุณรู้สึกว่าคนนี้ช่วยเหลือเราไม่ได้แต่คุณต้องหาคนที่ช่วยเหลือเราถูกทางอะค่ะเกิดเหมือนคล้ายๆว่าความขอความช่วยเหลือจากถูกคนนะคะเหมือนว่า put man in the right job ก็ได้ก็คือ ถ้าคุณเป็นหัวหน้าคนคุณก็ต้องดูด้วยว่าลูกน้องคนนี้ทำงานแบบตรงนี้ดีไหมหรือว่ามอบหมายงานให้ถูกต้องวางระบบระเบียบแล้วก็วางแผนแบบแผนให้ดีมากกว่าเดิมนั่นเองนะคะไม่เช่นนั้นคุณจะรู้สึกว่างานคุณ อีลุงตุงนางไปหมดเลยนะคะ กิ่งฟ้ามองว่าถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือให้ไปหาคนที่เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงเก่งนั่นเองนะคะหรือจะเป็นไปได้คือคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือคุณแม่คุณเนี่ยแหละค่ะ เป็นคนให้กำลังใจคุณหรือว่าให้คำปรึกษาคุณทางด้านเรื่องจิตใจก็ดีนะคะในเดือนนี้ต้องระมัดระวังหน่อยนะคะคนที่ทำงานร่วมกันด้วยนะคะหรือหุ้นส่วนต่างๆเนี่ยอย่าไปไว้ใจเขามากนะคะเพราะว่าผลประโยชน์จะมานำทำให้ มันอาจจะทำให้ข้ามหน้าข้ามตากันไปเนาะในเดือนนี้ถ้าใครทำงานนะคะเน้นย้ำเพิ่มเข้าไปนะคะทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารออนไลน์ต่างๆหรือว่าเดินทางไปต่างประเทศต่างภาษานะคะหรือว่างานที่ต้องเกี่ยวกับเรื่องโคเกี่ยวกับเรื่องภาษาต่างชาติต่างๆ translator นะคะหรือว่างานที่ต้องเป็นแบบเป็นทัวร์ไกด์นะคะเป็นล่ามต่างๆเนี่ยกิ่งฟ้ามองว่าในเดือนนี้ค่อนข้างรุ่งเลยทีเดียวนะคะหรือว่าถ้าคุณทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องโคเกี่ยวกับเรื่องต่างชาติหรือว่าเป็นงานโรงแรมที่ต้องพบปะชาวชาวชาวต่างชาตินะคะหรือชาวต่างภาษาอย่างเงี้ยกิ่งฟ้ามองว่าในเดือนนี้มันดีมากเลยทีเดียวนะคะให้เรามาระวังเรื่องอารมณ์ของคุณเท่านั้นเองนะคะส่วนเจ้าของกิจการถ้าคิดจะทำขยายกิจการกิ่งฟ้ามองว่ายังไม่ค่อยโอเคนะในเดือนนี้ก็คือถ้าคุณทำเนี่ยคุณอาจจะปล่อยโอกาสให้หลุดลอยไปหมายถึงว่า ได้ทำระยะหนึ่งเสร็จแล้วก็มีปัญหา ฉะนั้นเดือนนี้น่าจะยังไม่ใช่เดือนที่คุณจะเริ่มกิจการใหม่ แต่มันไพ่ก็ขึ้นว่าวางแผนได้ เพราะไพ่มันขึ้นว่าน้ำที่มันหลุดออกจากถ้วยเนี่ยคือหลุดออกไปเนี่ยก็คือแปลว่าอยู่ในแม่น้ำใหญ่กำลังหลุดออกไปแหวกว่ายในแม่น้ำกว้างประมาณนี้เนาะกิ่งฟ้าเลยมองว่าในเดือนนี้เนี่ยก็คือคุณมีโอกาสวางแผนหรือว่าวางระบบระเบียบหรือว่าวางสาขาให้มันเพิ่มขึ้นได้แต่อย่าเพิ่ง ลงมือทำนะคะให้เป็นการออกแบบดีไซน์หรือว่าวางแผนก่อน brainstorming ก่อนนะคะก่อนที่จะเริ่มทำนั่นเองค่ะแต่กิ่งฟ้ามองว่าในเดือนนี้เนี่ยให้เรามาระวังเพิ่มเติมคือ อาจจะมีเหตุวุ่นวายจากคำว่าลูกค้าหรือว่าคนรอบข้างได้ด้วยไงกิ่งฟ้าเลยบอกว่าอย่าไว้ใจทุกคนไว้ใจไม่ได้ทุกคนแต่ก็จะมีคนที่คุณสามารถช่วยเหลือหรือเขาพึ่งพาหรือเราพึ่งพาเขาได้พอสมควรนะคะแต่ไม่ใช่ทุกคนเพราะไพ่มันขึ้นว่าเรามาระวังหน่อยว่าคุณจะมีปัญหาคนรอบข้างนะคะเพราะไพ่อันนี้ขึ้นว่าการหักหลังหรือว่า เป็นการที่คนอื่นนินทาลับหลังเราแต่ถามว่าเขาทำอะไรเราได้ไหมนะคะกิ่งฟ้ามองว่าทำไม่ได้ค่ะไพ่ขึ้นเททิ้งเลยนะคะอย่าไปใส่ใจต้องช่างต้องขออภัยนะคะที่ใช้คำพูดนี้คือช่างแม่งช่างมันค่ะแล้วก็ช่างมึงค่ะก็แล้วก็ช่างกูด้วยค่ะก็คือเราทำของเราให้ดีที่สุดนะคะที่กิ่งฟ้าให้พูดแบบนี้เนี่ยคือเราจะได้รู้สึกว่าการที่ช่างอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่โอเคก็คือสุดท้ายเราก็ ทำในสิ่งที่เราทำคือตั้งใจสิ่งที่เราทำอยู่นะคะอย่าไปสนใครสนใจใครมากคือถ้าสนใจแล้วก็คือถ้ามันสามารถทำให้เราจิตใจบั่นทอนได้ก็อย่าไปไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับเขาบ้างอยู่ตัวของเราอยู่นิ่งๆนะคะจะได้ไม่มีปัญหากับใครนะคะเพราะเดือนนี้มีโอกาสที่จะมีปัญหากับคนรอบข้างได้ง่ายนะคะจากเรื่องงานเนี่ยแหละค่ะโอเคฉะนั้นกิ่งฟ้าขอเสริมเข้าไปถ้าคุณอยากให้ราบรื่นกว่านี้คุณทำบุญอะไรก็ตามแต่หรือสวดมนต์ให้กรวดน้ำทำบุญอุทิศอุทิศส่วนกุศลให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประจำตัวเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประจำบ้านประจำที่ทำงานรวมถึงเจ้ากรรมนายเวรนั่นเองค่ะ เรื่องการเงินของคุณค่ะ การเงินของคุณนะคะในเดือนนี้ระมัดระวังหน่อยเงินเนี่ยจะเก็บไม่อยู่เลยนะมีเหตุต้องใช้ตังค์อย่าไปเสี่ยงโชคต่างๆกิ่งฟ้าไม่เคยสนับสนุนให้ใครในในการเรื่องพวกโชคลาภกิ่งฟ้ามองว่าอ่ะดูได้ไม่ว่ากันแต่ตัวกิ่งฟ้าเองกิ่งฟ้ามองว่าคนเราจะได้โชคจริงๆคือสิ่งที่เราลงมือทำหรือเราตั้งใจกระทำมากกว่าการที่เราเสี่ยงโชคไปนะคะบางทีการเสี่ยงโชคไปคุณอาจจะเสียมากกว่าได้นะคะอาจจะมีไม่กี่คนที่ได้มากกว่าเสียนั่นเองนะคะฉะนั้นในเดือนนี้เรื่องการเงินของคุณอย่าเล่นนะคะสิ่งที่ผิดกฎหมายอย่างเช่นหวยนะคะลอตเตอรี่ยังพอว่านะคะแต่ก็เล่นพอประมาณพอเหมาะนะคะไม่ใช่ซื้อจนหมดตัวแล้วก็กินมาม่าตอนสิ้นเดือนนะคะไพ่ก็เลยขึ้นเตือนขึ้นมาว่าในเดือนนี้เนี่ยถึงแม้คุณจะรู้สึกว่าการเงินติดขัดแต่ยังโชคดีอาจจะยังมีเงินหมุนเก่าอยู่ก็ได้หรือว่าอาจจะยังมีคนช่วยเหลือเบื้องหลังอยู่ก็ได้คืออาจจะเป็นแฟนคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่คนในครอบครัวคุณช่วยเหลือเรื่องการเงินของคุณด้วยนะคะและไพ่ก็ขึ้นว่าในเดือนนี้เนี่ยถ้าขอเสริมแทรกเข้าไปเลยนะคะเเรื่องบทสวดมนต์กิ่งฟ้าอยากให้คุณท่องพระคาถาจักรพรรดินะคะของหลวงปู่ดูนะคะหรือคาถาเงินล้านนะคะของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะที่รวมข้างในก็คือจะมีไส้ในก็คือเป็นของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะคะคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ได้ค่ะถ้ารู้สึกว่าคาถาเงินล้านยาวไปก็ให้ท่องพระคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้านะคะเพื่อเป็นการเสริมเรื่องการเงินของคุณอย่างรุนแรงค่ะเพราะว่าในเดือนนี้เก็บไม่อยู่มีเหตุต้องใช้ตังค์ตลอดเวลาแล้วอย่าเสี่ยงโชคโดยเด็ดขาดถ้าเสี่ยงโชคอาจจะเสียมากกว่าได้นะคะเพราะไพ่ขึ้นความจนขึ้นมามีเหตุต้องใช้ตังค์ออกไปนะคะมีเหตุจะต้องติดหนี้ติดสินนะคะแต่ยังโชคดียังมีคนพอจะช่วยเหลืออยู่ฉะนั้นถ้ากิ่งฟ้าเราบอกว่าในเดือนนี้ถ้าเป็นพวกเจ้าของกิจการคิดจะลงทุนหรือทำธุรกิจส่วนตัวในเดือนนี้ได้แค่วางแผนอย่าเพิ่งลงมือทำนะคะเพราะว่าเงินมันค่อนข้างจะกระจายหรือว่าหมดเงินไปค่อนข้างเยอะนะคะหรือมีเหตุที่ต้องใช้เงินพวกซ่อมบ้านซ่อมแซม หรือว่าซ่อมแซมรถก็ดีนะคะฉะนั้นเงินมันอาจจะหมดไปกับตรงนี้ก็ได้หรือซื้อเครื่องมือถือใหม่ซื้อคอมพิวเตอร์ใหม่ก็มีโอกาสจับจ่ายใช้สอยตรงนี้อยู่นะคะแต่ถ้าจับจ่ายใช้สอยแล้วมันเป็นประโยชน์ต่อเรานะคะกิ่งฟ้ามองว่าก็โอเคแต่ก็ให้พิจารณาดีๆก่อนที่จะควักเงินออกจากกระเป๋านะคะบริหารตังของคุณดีๆนะคะไม่เช่นนั้นกระเป๋าคุณจะแห้งกรอบเลยนะคะในเดือนนี้ เรื่องความรักสำหรับคนโสดค่ะ สำหรับคนโสดในเดือนนี้เนี่ยกิ่งฟ้ามองว่าจะมีคนเข้ามาคุยกับคุณหรือคุณไปคุยกับเขาด้วยความว่าเสน่หาและตัณหาน่าจะเป็นคนที่อาจจะอายุน้อยกว่าหรือว่าหน้าเด็กกว่าหรือว่ามี character ที่ค่อนข้างจะเด็กกว่าคุณนะคะอ่าฉะนั้นมันเป็นอาจจะเป็นไปได้ว่าแปลได้เหมือนกันว่าเป็นความรักที่เด็กๆแปลว่ายังไม่จริงจังนะคะคุณอาจจะคุยอยู่ประมาณหลายๆคนก็ได้หรือว่าคนที่คุณคุยด้วยอยู่เนี่ยเขาอาจจะมีอีกคนนึงอยู่แล้วก็ได้นะคะฉะนั้นก็ดูดีๆแล้วกันนะคะอย่าไปคบคนที่มีครอบครัวอันนี้คือผิดศีลธรรมผิดจรรยาบรรณมากของการที่ กฎของความรักนะคะคำว่ารักเนี่ยไม่มีกฎเกณฑ์เงื่อนไขก็จริงแต่ควรจะมีบ้างนะคะไม่ใช่ว่าไปแย่งของคนอื่นเขามาทั้งๆที่เขามีครอบครัวหรือมีแฟนอยู่แล้วนะคะถ้าเราอยู่โสดได้ในเดือนนี้จะดีกว่าเพราะว่าไพ่ยังขึ้นว่า ยังไม่สมความปรารถนาเท่าที่ควร หรือว่าได้คนที่ยังเป็นคำว่าคู่เวรคู่กรรมหรือเจ้ากรรมนายเวรแต่เพียงเท่านั้นค่ะ เรามาดูสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ หรือคนที่เป็นแฟนกันอยู่นะคะ ว่าเป็นอย่างไร ในเดือนนี้เนี่ยไพ่ยังขึ้นว่า มีโอกาสที่จะมีอีกบุคคลหนึ่งแทรกเข้ามานะคะ แต่ไม่ได้แทรกมาในเชิงที่ อาจจะไม่เชิงชู้สาวขนาดนั้น แต่ก็ต้องระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะคะ แต่อาจจะเป็นคนในครอบครัวหรือว่าเพื่อนร่วมนะคะ อาจจะ มีการคิด ร่วมกันที่จะเปลี่ยนไปถึงขั้นแต่งงานในบางคนที่เป็นแฟนกันอยู่นะคะ คือไพ่ก็ขึ้นว่ามีโอกาสที่จะมีเรื่องเฉลิมฉลองหรือมีเรื่องดีๆข่าวดีตามมานั่นเองนะคะ แต่ไพ่ก็ขึ้นนะคะว่าต้องระมัดระวังหน่อย ในเดือนนี้มันอาจจะมีบุคคลหนึ่งแทรกเข้ามาไม่เห็นด้วยกับการคบกันคุณพ่อคุณแม่ฝ่ายเราหรือฝ่ายเขาหรือว่าเพื่อนร่วม เพื่อนสนิทอะไรเงี้ยไม่ไม่สนับสนุนให้คบกันก็เป็นไปได้ แต่แปลได้เหมือนกันคุณกำลังคิดถึงอดีตคิดถึงคนเก่าๆคิดถึงคนรักเก่าๆต้องรอการตัดใจอยู่ก็เป็นไปได้ค่ะ ฉะนั้นกิ่งฟ้ามองว่า อาจจะเป็นความรู้สึกเก่าๆหรือความรู้สึกดีๆเนี่ยของคนเก่าๆอาจจะไป เจอคนเก่าอีกรอบนึงแล้วก็ นึกถึงเขาทั้งๆที่เรามีแฟนอยู่แล้ว ฉะนั้นก็อย่าผิดศีลข้อสามจะรักใครชอบใครกิ่งฟ้าไม่ว่า แต่เอาที่ ความถูกศีลธรรมดีที่สุดนะคะอืม อย่าคบใครจนขาดศีลธรรมจนแบบเอาแต่ใจตัวเองเห็นแก่ตัวอันนี้ไม่ดีนะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วกิ่งฟ้ามองว่าในช่วงนี้ก็เรามาระวังอารมณ์เหวี่ยงซึ่งกันและกันหน่อยนะคะแต่ไม่ถึงขั้นเลิกลานะคะเพราะว่าไพ่ขึ้นว่าขาดความหวานไปนิดนึงนะคะก็คือไปเติมความหวานกันหน่อยเพราะว่าต่างคนต่างทำงานมีเวลาให้กันน้อยลงนะคะฉะนั้นก็ไปเสริมความหวานนะคะไปฮันนีมูนไปเที่ยวกันบ้างหรือถ้าไม่ได้เจอกันก็มีการกริ้งกรางโทรหากันหรือว่าทิ้งข้อความ ไลน์ ทิ้งข้อความ Messenger หรือว่า WhatsApp ทำอะไรก็ได้ที่สามารถติดต่อกันเพื่อสานความสัมพันธ์กันต่อไปนั่นเองค่ะ เรามาดูเรื่องสุขภาพของท่านกันเลยดีกว่านะคะ สุขภาพในเดือนนี้ต้องระมัดระวังนะคะสะดุดหกล้มนะคะหรือว่าหัวฟาดพื้นต้องระวังหน่อยนะเดินเหินอะไรก็อยู่บนความที่มีสติและไม่ประมาทนะคะไม่เช่นนั้นก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นได้นะคะระมัดระวังเรื่องการ เดินทางทางน้ำนะคะหรือเดินทางทางเรือนั่นเองนะคะระมัดระวังหน่อยนะคะเดี๋ยวนี้มันตอนนี้มันมันน้ำท่วมอยู่นะคะไม่รู้ว่า ถ้ากิ่งฟ้าลงคลิปไปยังน้ำท่วมอยู่ไหมแต่กิ่งฟ้าบอกให้ระมัดระวังหน่อยเพราะว่าภาพมันขึ้นว่าน้ำที่มันค่อนข้างจะหลากหรือว่าถ้าเราเดินทางทางน้ำเนี่ยมันไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะคะแล้วก็ระวัง บ้านช่องนะคะที่จะเกิดแบบน้ำท่วมนะคะต้องระวังระวังหน่อยน้ำเข้าในบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเรื่องสุขภาพกิ่งฟ้าก็ให้ระมัดระวังนะคะเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินนิดนึงนะคะเพราะว่ามีโอกาสที่จะท้องเสียท้องร่วงด้วยนะคะ ก็ให้ไปทำบุญแก้เคล็ดเลยนะคะไพ่ขึ้นว่าให้สวดมนต์บ่อยๆสวดมนต์เยอะๆหรือว่าพิมพ์หนังสือสวดมนต์ไม่ใช่เราพิมพ์หนังสือสวดมนต์แล้วเราไม่สวดเองนะคะไม่ได้นะคะฉะนั้นกิ่งฟ้ามองว่าคุณต้องสวดมนต์เองด้วยแล้วก็ไปพิมพ์หนังสือสวดมนต์ไปร่วมเป็นเจ้าภาพหรือว่าเราไปร่วมคนอื่นก็ดีนะคะหรือว่าจะทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องการศึกษาให้กับสามเณรก็ดีนะคะมันจะมีตู้ที่หยอดนะคะหรือว่าทุนการศึกษาเด็กต่างๆนะคะเด็กคือเด็กจริงๆไม่ใช่ เด็กในเชิงที่ เราไปเลี้ยง เด็กน้อยนะคะส่งเป็นประถมมาเลยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะคือ พวกข้าวเล่าเรียนต่างๆนะคะเป็นการเสริมดวงของท่านในเดือนนี้ดีมากๆเลยค่ะแต่กิ่งฟ้ามองว่าจริงๆแค่สวดมนต์นะคะอยู่บ้านนะคะแล้วก็ทำบุญเล็กๆน้อยๆเนี่ยประกอบกับการกรวดน้ำเป็นประจำเนี่ยกิ่งฟ้ามองว่าดีมากเลยค่ะสำหรับคุณนะคะ แล้วก็ กิ่งฟ้าอยากให้คุณตั้งใจในการสวดมนต์และนั่งสมาธินะคะในเดือนนี้ถ้าคุณยิ่งสวดมนต์นั่งสมาธิอุปสรรคหรือปัญหาต่างๆเนี่ยจะคลายไปค่อนข้างไวนะคะเอ่อแล้วก็สิ่งดีๆจะตามมาไวขึ้นถ้าดวงคุณดีอยู่แล้วคุณรู้สึกว่ามีความสุขอยู่แล้วจะยิ่งมีความสุขมากกว่าเดิมนั่นเองค่ะโอเคฉะนั้นกิ่งฟ้ามองว่าเอ่อก่อนที่เราจะทำบุญนอกบ้านอย่าลืมนะทำบุญกับพระในบ้านหรือคนในบ้านเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะคะบุพการีคุณพ่อคุณแม่ผู้มีพระคุณพี่ป้าน้าอาที่เลี้ยงดูคุณมานะคะหรือว่าถ้าท่านเหล่านี้ไปสวรรค์แล้วนะคะก็อย่าลืมทำบุญตักบาตรแล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับพวกท่านด้วยนะคะ ท่านจะได้ช่วยเหลือเรานะคะแล้วก็รวมถึงเทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองประจำบ้านประจำที่ทำงานนะคะแล้วก็ เจ้ากรรมนายเวรต่างๆนะคะหรือญาติที่ล่วงลับไปนะคะกรวดน้ำให้กับสิ่งเหล่านี้ด้วยนะคะเป็นการดีนั่นเองค่ะก็กิ่งฟ้าขออนุญาตฝากไว้แค่นี้นะคะอย่าลืมว่าการพูดบวกคิดบวกทำบวกนะคะเป็นสิ่งที่ดีที่เราควรกระทำนะคะแล้วก็อย่าพูดให้ร้ายใครอย่า พูดพร่ำเพรื่อนะคะจนอีกบุคคลหนึ่งทำให้เข้าใจผิดนะคะฉะนั้นการพูดการเจรจาการพิมพ์เนี่ยต้องใช้สติในการพูดก่อนที่จะเปล่งวาจาหรือการพิมพ์ลงไปในหน้าจอนะคะ ฉะนั้นกิ่งฟ้าขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ